สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งจุดเก้าแปดมีชื่อตอนว่าการเกิดของบอนนี่โดยที่หน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นรูปของบุ๊กที่กางเกงนั้นเขียนคำว่าขอโทษเนื่องจากอาจารย์โนดะดูเหมือนจะวาดมังงะวันพีชในตอนนี้นี่ยังไม่เสร็จนะฮะมันก็เลยทำให้มีบางหน้าเขาในตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพร่างหรือว่าภาพที่ยังวาดไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะฮะ ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่จินนี่หลังจากที่เธอนั้นถูกใครบางคนนั้นจับตัวไปเนี่ยหลังจากนั้นก็จะได้มีการเปิดเผยว่าจินนี่เธอนั้นถูกพาตัวไปเพื่อเป็นภรรยาของเผ่ามังกรฟ้าแต่ว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นว่าเผ่ามังกรฟ้าคนไหนเนี่ยที่จับตัวจินนี่ไปเพื่อเป็นภรรยานะฮะ ซึ่งในตอนนั้นก็จะได้มีการรายงานว่ากลุ่มจินนี่เนี่ยที่เป็นกลุ่มของคณะปฏิวัติถูกโจมตีและก็ถูกทำลายล้างโดยศัตรูที่ไม่คาดคิดจากรัฐบาลโลก และหลังจากที่จินนี่ได้ถูกลักพาตัวคณะปฏิวัติเนี่ยก็เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นและก็แน่นอนว่าคุมะเขานั้นก็เริ่มใช้ความรุนแรงในการต่อสู้มากขึ้นเหมือนกัน และเราก็จะได้เห็นว่าคุมะเขานั้นได้ส่งชาวเมืองที่ร่วมกันปฏิวัติไปยังเกาะและก็สถานที่ปลอดภัย และคุมะนั้นก็ได้ยุติการต่อสู้ด้วยการเข้าสงครามปฏิวัติด้วยตัวคนเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีฉากที่บอนนี่เนี่ยที่เกิดขึ้นมาจากจินนี่และก็เผ่ามังกรฟ้า หลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ผ่านไปสองปีในตอนนั้นจินนี่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงซึ่งมันเนี่ยเป็นโรคที่หายากมากขนาดที่ว่าโรคนี้นะฮะหายากมากกว่าโรคในตอนที่รอเนี่ยมีอาการป่วยในตอนที่เขาเนี่ยยังเด็ก โดยที่โรคนี้เนี่ยจะมีอาการนั่นคือคนคนนั้นเมื่อโดนแสงจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือว่าแสงจันทร์ก็ตามเนี่ยร่างกายของคนคนนั้นนั้นก็จะเริ่มแข็งกลายเป็นก้อนหิน และหลังจากที่จินนี่ได้ป่วยเป็นโรคนี้เผ่ามังกรฟ้านั้นก็ได้ยอมปล่อยตัวจินนี่ไปซึ่งในตอนนั้นจินนี่นี่ก็ได้กลับมาที่อาณาจักรซอเบตและก็ได้ฝากบอนนี่เอาไว้กับคนแก่ที่อยู่บนเกาะ และหลังจากนั้นจินนี่ก็ได้ติดต่อไปหาคณะปฏิวัติ โดยที่จินนี่ในตอนนั้นนั้นอยู่ในโบสถ์ที่คุมาและก็จินนี่เคยอาศัยอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้โดยที่จินนี่ที่ติดต่อไปก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะเจอทุกคนอีกครั้งแต่ว่านี่คงจะเป็นการล่ำลาครั้งสุดท้ายแล้ว คุมาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าเป็นไรจินนี่ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้วซะอีกตอนนี้เธออยู่ที่ไหนนะฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ และหลังจากที่คณะปฏิวัติตรวจสอบได้นะว่าจินนี่อยู่ที่ไหนเนี่ยคุมานั้นก็รีบใช้พลังผลปีศาจเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่อาณาจักรซอเบตทันที และการที่คุมานั้นรีบแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุมาไม่ได้ยินคำพูดสุดท้ายที่จินนี่ได้บอกนะว่าเธอเนี่ยรักคุมามากแค่ไหน และในตอนที่คุมานั้นมาถึงที่อาณาจักรซอเบตเขานั้นก็ได้เห็นจินนี่นั้นตายไปแล้ว หลังจากนั้นคุมานั้นก็เลยทำป้ายหลุมศพขึ้นมาแล้วก็ได้ตัดสินใจนะว่าเขาเนี่ยจะเลี้ยงดูบอนนี่โดยที่มีคนแก่ที่นั่นคอยช่วยเหลือ และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นว่าคุมะสลับไปมาระหว่างงานช่วยเหลือที่คณะปฏิวัติสอนการต่อสู้กับซาโบแล้วก็กลับมาเลี้ยงดูบอนนี่เหมือนกับลูกของตัวเอง แต่ว่าก็น่าเสียดายที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นก็เป็นโรคที่มันหายากเหมือนกับจินนี่ มันก็เลยทำให้ในที่สุดคุมะเขานั้นได้ตัดสินใจลาออกจากคณะปฏิวัติเพราะว่าเขานั้นต้องการจะดูแลบอนนี่ให้ดีที่สุด ซึ่งก็แน่นอนนะว่าดากอนเขานั้นอนุญาตแถมบอกด้วยนะว่าเขานั้นจะถามหมอทุกคนว่าสามารถช่วยเหลือบอนนี่ได้หรือเปล่า ซึ่งในระหว่างนั้นคูมานั้นไม่รู้จะทำยังไงคูมาเนี่ยก็เลยตัดสินใจไม่ให้บอนนี่ออกไปเจอแสงตามธรรมชาติเด็ดขาด และหลังจากนั้นคูมะก็เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับต่างๆแล้วก็ถามบอนนี่นะว่าถ้าเกิดเดินทางได้เนี่ยบอนนี่เนี่ยอยากจะไปที่ไหนกัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นบอนนี่และก็คูมาเนี่ยก็ต่างมีความสุขเต้นรำกันแล้วก็พูดถึงเรื่องนิกาเหมือนกับตอนก่อนหน้านี้ที่บอนนี่นั้นนึกถึงอดีตนะฮะ แต่ว่าในตอนนั้นเองบอนนี่ร่างกายของเธอนั้นก็เริ่มแข็งเหมือนเกล็ดสีน้ำเงินคูมานั้นก็เลยเรียกบอนนี่นะว่าจิวเวลรี่ ซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดภาพมาเมื่อหกปีก่อนในตอนที่บอนนี่นั้นมีอายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นซึ่งในตอนนั้นคุณหมอเนี่ยก็ได้บอกนะว่าบอนนี่ยังไงก็จะมีอาการที่มันแย่ลงตามอายุที่มันมากขึ้นและบอนนี่นั้นน่าจะตายในตอนที่เธอนั้นอายุสิบขวบ ซึ่งบอนนี่นั้นมาได้ยินในตอนท้ายก็เลยคิดว่าเธอเนี่ยจะหายขาดจากโลกนี้ในตอนที่อายุสิบขวบบอนนี่เนี่ยก็เลยดีใจมากที่เธอนั้นจะได้หายสักทีซึ่งคูมานั้นก็ไม่สามารถบอกความจริงได้เพราะว่าในตอนนี้เขานั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงกับเหตุการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้า หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีเป็นช่วงเวลาเมื่อห้าปีก่อนในตอนนี้บอนนี่อายุได้หกขวบซึ่งในตอนนั้นก็จะเห็นนะว่าเบโคลีอดีตราชาแห่งอาณาจักรซอเบตเขานั้นได้เข้ามาที่อาณาจักรและเข็นฆ่าผู้คนในตอนนั้นก็เลยมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุมะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนื้อหาทั้งหมดก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและเนื้อหาทั้งหมดในสปอยในตอนนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ